สวัสดีครับวันนี้ผมปั๊บทันทัศน์นะฮะมาวิเคราะห์เรื่องของสิ่งที่แฟนบอลกำลังพูดถึงกันว่าทำไมอิชิอิถึงไม่เรียกนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติเข้ามาเลย หลังจากที่โชแปงทิตธรอักษรศรีเนี่ยบาดเจ็บแผลเก่านะฮะเจ็บบริเวณที่เคยเจ็บมาทำให้ต้องมีการถอนตัวไประหว่างซ้อมก่อนจะเจอกับทางอัฟกานิสถานเพียงแค่1วัน ซึ่งแน่นอนนะฮะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยในตำแหน่งแบ็กซ้ายชุดนี้ก็จะมีแค่โชแปงคนเดียวแล้วครับก่อนที่จะถอนตัวออกไป คนที่จะมาเล่นแบ็กซ้ายเป็นตัวหลักอยู่แล้วเนี่ยอิชิเขาวางเอาลูกโซ่นิโคลัสมิเกลสันเนี่ยเล่นอยู่แล้วทางขวาเนี่ยคงจะเป็นเจ้าเซฟสุพนันบุรีรัตน์นะฮะก็คงเป็นฟอร์มที่อาจจะสืบเนื่องที่ดีมาจากศึกอาเซียนคัพที่ผ่านมาของเจ้าเซฟด้วยเหมือนกัน ก็ถามว่าทำไมอิชิถึงไม่เรียกแบ็กซ้ายทดแทนเข้ามา เพราะว่าคนที่เรียกมาแทนเนี่ยสำหรับคนที่แทนธีราทรนะครับนั่นก็คือสันติภาพจันทร์หง่อมก็เล่นแบ็คขวากับทาง BG ปทุมยูไนเต็ดสันติภาพเนี่ยก็เคยเล่นแบ็คซ้ายมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อเรามาดูตำแหน่งแบ็คซ้ายที่มีตอนนี้นะครับธีราทรบุญมาทันบาดเจ็บเควินดีโอมลำก็บาดเจ็บก็ไม่เล่นกับทางการท่าเรือมาแล้วหลายเกมติดต่อกันเหมือนกันฉะนั้นแบ็คซ้ายที่มีผมมองไปที่จาก BU 2 คนคือพิรพัฒน์นชชัยยา ซึ่งอิชิเองก็ไม่ได้ร่วมงานด้วยอะไรเท่าไหร่นะครับอีกหนึ่งคนคือวันชัยจารุนงครานที่แม้ว่าอิชิเคยจะร่วมงานมาแล้วเคยเรียกมาติดทีมชาติไทยแล้วแต่เมื่อไปดูในลีกครับในลีกวันชัยจารุนงครานเนี่ยไม่ได้ลงสนามเท่าไหร่นะครับเป็นตัวสำรองนั่งทีมมานั่งสำรองซะเป็นส่วนใหญ่เรามาดูในช่วงหลังนะครับก็นั่งเป็นสำรองมาแล้ว4เกมติดต่อกันแล้วก็ผลงานที่ผ่านมากับการมาเรียกติดทีมชาติเนี่ยผมก็มองว่าอิชิอาจจะมองว่าพี่ชัยวันชัย อาจจะยังไม่ได้สอบผ่านในการเล่นให้กับอิชิในแผนที่เขาวางเอาไว้นะฮะก็เลยทำให้ ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับก็ต้องใช้คนที่เคยใช้แล้วก็มีความคุ้นเคยมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ลูกโซ่จะเป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของทีมในชุดนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งผมไม่ได้กังวลอะไรนะเพราะว่ากับสโมสรโอบิเอนเซ่เขาก็เล่นแบ็กซ้ายเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแม้ว่ากับทีมชาติบทบาทสำคัญที่เล่นได้ดีตั้งแต่ติดทีมชาติมาในยุคของโค้ชโย่งU23 ยาวจนถึงชุดใหญ่ก็คือแบ็กขวานี่คือคำตอบแล้วครับว่าทำไมอิชิถึงมาเรียกตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เป็นธรรมชาติเข้ามาเขาไม่ได้มีเวลาครับให้มีการลองทีมนะครับเอานักเตะหน้าใหม่หรือคนที่อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับระบบทีมชาติไทยมาเล่นอีกแล้วนะครับจำเป็นเหลือเกินต้องเอาแต่ตัวที่มีประสบการณ์แล้วก็คุ้นเคยกับอิชิมานะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ